สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ RiLyn ในเซิร์ฟเวอร์ 666 นะครับ วันนี้เราจะมาปลดพลังของกลยุทธ์กันนะครับ ว่าพอมันปลดกลยุทธ์แล้วเนี่ย พลังเราจะเพิ่มกันเท่าไหร่นะครับ แล้วก็กลยุทธ์เนี่ยมันควรซื้ออะไรบ้างนะครับ ก็ก่อนจะไปดูคลิปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็มีปุ่มสมัคร member เริ่มต้นที่ ยี่สิบ บาทนะครับ แล้วก็ฝากไว้กับร้านเติม One Punch Man แพ็กใหม่มาแล้ว twenty-four Pay จัดให้ หก ปองเพียงแค่ สิบเก้า บาท เติมไวปลอดภัยบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใช้โค้ด RiLyn ลดเพิ่มอีก สองเปอร์เซ็นต์ twenty-four Pay คุ้มแบบนี้มีที่เดียว มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าตอนนี้เนี่ยพลังเราเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้พลังเราก็อยู่ที่ โอ้โห คนอื่นเขาไป สิบ ล้านแล้วว่ะ เราต้องเข้าแก๊ง สิบ ล้านกันแล้วหรือเปล่านะ ก็ตอนนี้นะครับมีพี่ทูนะครับ สิบ ล้านนะคุณซันนี่เดี๋ยวก็ สิบ ล้านนะครับ ผมยัง เก้า ล้านหนึ่งอยู่เลยนะ โอ้โห ตายแล้ว เราต้องเข้าแก๊งเขาบ้างนะ เดี๋ยวเดี๋ยวตามไป เดี๋ยวตามไป เออ เนี่ยพี่ทูขึ้นมา โอ้โห สามแสนจีเลยเหรอ เยอะจัง มา ก็กลยุทธ์นะครับ เป็นสิ่งที่เพิ่มพลังได้เยอะมากๆในส่วนหนึ่งนะครับ เพราะว่า เราปลดเนี่ยมันปลดค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็เวลาเราเราเราไถด่านเนี่ย เราก็จะได้กลยุทธ์มา แล้วเราสามารถอัพปลดตรงนี้ได้ครับ แล้วเราจะได้กรอบนะ เออ พอถึง ห้าร้อย แต้มปุ๊บเราก็ได้กรอบ พอถึงตรงนี้เราก็ได้กรอบนะครับ ซึ่ง กลยุทธ์เนี่ย ถ้าเกิดอยากให้พลังมันขึ้นเยอะนะครับ เราต้องจัดตรงสายนะ ตรงนี้นะครับ คือถ้าเกิดเราจัดฮีโร่สี่ตัวอย่างเงี้ย ไอ้ฮีโร่หกตัว เราก็จะได้ตัวเลือดนะครับ บวกมา สองหมื่นสามพัน เดฟเพิ่มมาอีก หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะ ซึ่งมันเยอะมากๆนะครับ มันบวกทั้งทีมที่เป็นฮีโร่นะ อันนี้คือจุดที่ดีมากๆนะครับ สมมุติว่าเราใส่เอ่อหมัดครบนะครับ สี่เลเวลนะ เลเวลสี่นะครับ ก็ได้เลือดที่ เก้าหมื่นสี่พัน เลยนะ แล้วก็ได้ป้องกันอีก สี่หมื่นเจ็ดพัน นะครับ อันนี้ให้เฉพาะตัวที่เป็นสายหมัดนะครับ ซึ่งอนาคตเนี่ยมันให้กาโร่ ซึ่งแล้วกาโร่ต้องใช้เลือดนะครับ ตรงนี้ก็สำคัญมากๆนะ ถ้าเกิดใครจะทำต้องยัดกาโร่ก่อนนะครับ มา ซึ่งวิธีการหากลยุทธ์นะครับ มีอยู่ได้ไม่กี่แบบนะครับ หนึ่ง การสุ่มนะครับ หนึ่ง ก็คือการสุ่มนะ สอง คือการผ่านด่านนะครับ ผ่านด่านคือด่านตรงนี้นะครับ ซึ่งเราวันนี้วันนี้เราเราจะมาผ่านด่านกันนะ นี่ด่านนี้นะครับ หอคอยไต่นะครับ ตรงนี้ก็หลายๆคนก็น่าจะยังไม่น่าผ่านเยอะเท่าไหร่นะครับ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเราจะผ่านถึงถึงเท่าไหร่นะ เราก็มาลองกันเลย ซึ่งทีมหลักของผมเนี่ยก็ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะแบบกดไวๆขึ้นไวๆนะครับ ไปลุยเลย เพราะว่าจริงๆ คือถ้าเกิดเติมไม่เยอะเนี่ย หรือว่าไม่เติมเนี่ย อาจจะได้แค่ถึงชั้นห้านะ ตอนเริ่มมา อาจจะแบบไม่ถึงด้วยซ้ำอะไรเงี้ย ก็ต้องลองดูกันไปนะ แต่ของผมไม่รู้ว่าจะถึงเมื่อไหร่นะ จริงๆก็อยากให้มีปุ่ม skip นะเนี่ย แบบตั้งแต่ต้นอะไรเงี้ย คือมันไม่มีมันก็จะนานๆหน่อยแล้วกันนะ เออ อยากรู้จริงๆก็ถึงชั้นเท่าไหร่ เพราะเราต้องนั่งกด skip เรื่อยๆไง มันปลดเวลเท่าไหร่นะ ไอ้ปุ่ม หกเจ็ดแปดเลยเหรอ โอ้โห ไปงั้นเรากดเองก็ได้ ลืมไปยังไม่ได้นี่ว่ะเพิ่งพูดไปเมื่อกี้ เพราะว่าด้วงมันแบบมันมีตายเกิดหลายรอบ แล้วก็มีจำนวน แล้วก็มีตัวแบบอมตะตอนก่อนตายด้วยนะ ก็ตรงนี้จะทำให้ผ่านด่านค่อนข้างง่ายนะครับ ผมเลยบอกว่าคือใครจริงๆ ใครไม่มีด้วงนี่คือแบบผ่านด่านปีศาจค่อนข้างยากนะ เพราะว่าถ้าเกิดคุณไม่มีเนี่ยคุณต้องไปรออะไรอะพิกอตหรือไม่ก็ด้วง return เลยนะ ซึ่งแบบด้วง return ถ้าเกิดเอาไว้เล่นทีมหลักมันก็ไม่คุ้มนะครับ อืม อุ้ย นี่ไงได้เทคนิคสีทองมา หนึ่งอัน เพราะว่าด้วง return เนี่ยมาเล่นได้ไม่นานนะครับ อาจจะเล่นได้แค่ คือตอนนี้เห็นเซิร์ฟจีนเขาถอดกันนะ เซิร์ฟจีนเขาถอดแล้ว แล้วก็อย่างคือกาโร่มันแบบมันแบกมากอะ กาโร่มันแบกแบบแบกอะ แต่แบบถ้าเกิด คนที่มีด้วงตัวเดียวกับคนที่มีกาโร่ตัวเดียวอะ แล้วมาสู้กันนะผมว่าคนที่มีด้วงชนะนะ เพราะว่า เวลามันสู้หนึ่งหนึ่งเนี่ยมันก็จะไหลเร็วไง turn เนี่ยแล้วกาโร่มันก็จะเสียเปรียบเรื่อง turn นะเพราะว่ากาโร่มันคือข้อเก่งของมันคือมัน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 คือ turn นะครับ คืออมตะเป็น turn น่ะ เราก็ไม่อยากให้ turn มันไหลไวหรอก ทีมเราก็ต้องพร้อมนิดนึงอะไรเงี้ยมีคอดงคอเด็กให้มันยืนเหนื่อยชิวๆอะไรเงี้ยเออ แต่กระบองเหล็กนี่คาบได้คาบนะเออไม่จำเป็นเลย เฮ้ยเราไหลเท่าไหร่เนี่ย ไหลไกลจัดคือจริงๆก็ไม่ตอนแรกไม่คิดว่าจะไหลไกลขนาดนี้นะ คิดว่าน่าจะแตกแบบแตกแตกไม่นานอีกอีกอีกแบบนึงน่าจะแตกอะไรเงี้ยแบบโอ้โหอันนี้คือแบบ โอ้โหไหลเลี้ยว คือผมอะไม่ห่วงปีศาจหรอกผมห่วงฮีโร่ ปีศาจอะผมมีดวงดวงแบกไง ฮีโร่มัน อัศวินอะกับพิกอตอะ กลัว damage มันไม่พอไงเพราะว่าปิดเพราะว่าไม่ได้เพราะว่าไม่ได้ปั้นพิกอตด้วยอืม แต่ของปีศาจเราชิวแล้วเราปั้นแบบดวงสุดไง เราปั้นดวงสุดมันก็จะแบกง่ายหน่อย อ่ะอย่างเมื่อกี้นะครับมันมี drop ตัวของการอัปเกรดขั้นนะครับก็คือการอัพอัพดาวอ่ะการอัพดาวของการ การกลยุทธ์นะครับมันก็จะมีโอกาส drop นะ เออมันจะมีโอกาส drop เป็นการ์ดทองหรือว่าจะเป็นการ์ดม่วงหรือว่าจะเป็นการ์ดอะไรก็แล้วแต่นะครับมันมีโอกาส drop นะซึ่งแบบ ไม่ค่อยอยากได้ คือถามว่าอยากได้ไหมก็อยากได้แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้ตอนนี้อยากได้การ์ดกลยุทธ์สี ทองที่เป็น ฮีโร่ไม่ก็หมัด อุ้ยไหลไกลมากเนี่ย เดี๋ยวจบเดี๋ยวจบตาดีแล้วพอละ เรามาเล่นพอเอากรุบกริบ เดี๋ยวผมไปเล่นหลังไมค์ต่อนะไอ้ตรงนี้นะเพราะมันค่อนข้างนานนะครับ เนี่ยเราผ่านมาตั้งกี่ด่านแล้ว เราผ่านมาจะสามสิบด่านแล้วอะ เราผ่านมาจะสามสิบด่านแล้วทุกคน เนี่ยไอ้ที่ยากคือไอ้ตรงนี้ไอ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 ้นั่นไอ้นั่นขวามือนะคือตรงนี้นะครับเห็นไหมนี่เดี๋ยววะ นี่ โลเซน โลเคเซนนะครับตรงนี้ยากมากนะ แต่ของมันก็เท่ากันแหละแต่มันก็ค่อนยากยากค่อนข้างยากนะ ไปเราไปเปิดกวนดีกว่า บึ๊บไปสิบใบบึ๊บอุ้ยมันมี rate up อยู่นี่ว่าอันนี้โอ้โห นี่เป็นหมัดเป็นหมัด เอโย มันมี rate up อยู่แบบนี้แล้วก็เป็นแปลว่าในร้านค้าก็ต้อง แต่ก่อนไปกดก่อนนี้ก่อน โอ้หนึ่งไป เอามาทำไม นี่ไงมันมีอยู่มันมีอยู่ พันสอง จริงๆอันนี้ควรควรกดนะเดี๋ยวผมกดดีกว่า กดเข้าไป อันนี้ของคุ้มค่านะ แล้วก็อันนี้ก็คุ้มค่านะครับ เอ๊ะร้อยสี่เก้ากับอันนี้แหละ อ่ะอันนี้ค่อยว่ากันเรากดอันนี้ก่อนสองอันนะครับแล้วเราก็มาเปิดการ์ดนะ ลุยเลย อือหือ ไหนของดี ไหนของดีอุ้ยโอ้โห อุ้ยฮีโร่นี่ไงของของของดี อุ้ยฮีโร่อีกแล้วว่ะของดี ฮึบ โอ้โห หมด เอ๊ะทำไมเปิดร้านค้าไม่ได้เหรออ๋อต้องอัลบั้มก่อนสองร้อยใช่ไหมอ่ะไปเราเปิดอัลบั้มก่อนปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้โหอันนี้เยอะอันนี้เยอะ อันไหนที่ rate up เมื่อกี้นะเยอะเลยให้เยอะเลย ถูเราแบบ <laughs> แต้มพันสองอ่ะ แต้มพันสามอ่ะ แหละรับกรอบตึงๆอ้าว ต้องพันห้าเหรอ ตายละ ไม่เป็นไร เรามาใส่ดีกว่า อืมฮีโร่หนึ่งโอเค บวกมาเก้าพันสามบวกมาสองแสนสาม เยอะจัด แล้วก็อันนี้ไม่มีเหรอโอ้ตายละ ขาดเยอะเหรอเนี่ย โอ้ขาดเยอะนี่หว่า นี่ผมมีไหม ไม่มีเลยเหรอ อ๋อมีนี่อยู่หนึ่ง ไม่มีดีกว่าไม่เป็นไรเราใส่อื่นก่อนก็ได้ อันอื่นเรามีไหมปีทรงปีศาจอ่ะมาใส่มา ขออภัยครับ มา บวกกันต่อลืมลืมล่ำล่ำ ใส่สีฟ้าไปก่อนแล้วกันนะเออ สีทองไม่มีว่ะ อ่ะอันนี้ อาวุธใช่ไหม อาวุธมีหนึ่งอ่ะ อ่ะมีสอง มีมีมี อันนี้มีไหม อันนี้มีไหมไม่มีโอ้โหปัญหายากจริงๆเลยว่ะ โอ้โหอาวุธมีไม่ครบ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเราไปผ่านด่านอันนี้หมัดนะครับ หมัดแล้วก็มีบ้างนะอันนี้ โอ้โหไม่พอ หมัดเรามีอันนี้ มีด้วย เฮ้ยเรามีนี่สองอันโอ้โหนี่หกหมื่นเก้าหกหมื่นเก้า บวกอีก อันนี้เทคนิคนะครับ นี่ใส่ข้างบนแล้วกันนะ เพราะเดี๋ยวข้างล่างเราเป็นไล่อันติจากรูนเอาแล้วกันนะครับ โอ้โหเก้าหมื่นแปด เยอะจัด เรียบร้อย อันนี้ใส่พลังนะครับใส่พลังแล้วก็มีอยู่บ้างนะเออ มีไหมครบยัง โอ้ใส่พลังไม่มีแล้วว่ะ โอ้โห โอ้โห ไม่มีจริงจังจัด ดูร้านค้าสิว่าเป็นอะไรเปิดบ้างหรือเปล่า โอ้โหไม่มีอะไรขายดีๆเลย อ่า ดูซิเราขาดอะไรบ้าง เราไปกดแพ็คเพิ่มดีกว่า ตรงนี้เราเอาเป็น อืม อันนี้หกร้อยยี่สิบเก้าบาทใช่ไหม อ่ะกดนี้ไปสามแพ็คแล้วกันนะ อ่ะไปลุย ซึบ โอ้โหโห โอ้โห คือบอกเลยว่า ค่อนข้างไปทางเกลือนะอันนี้ ฮีโร่สี่ใช่ไหม เรามีฮีโร่สี่แต่ว่าเราใส่ไปมันก็ยังขาดสองอยู่ดี ไม่เป็นไรเรามาเน้นพลังก่อน โอเค พลังเบิดเก้าหมื่นเก้านะ ตรงนี้ ก็ไม่มีอะไรละ ก็ใส่ใส่ไปก่อน ดูเอลลิส ไม่มีจริงๆเหรอเนี่ย เฮ้ย โอ้โห หมดจริงหมดจังมากอันนี้ โอเค ไม่เป็นไร เราใส่กรอบดีกว่า กรอบนะครับ ก็จะใส่เป็นตัวของฮีโร่นะ เพราะว่า เดี๋ยวกาโร่มา เดี๋ยวอัศวินมา เดี๋ยวกาโร่มา เดี๋ยวไอ้พวกนั้นมาก็ต้องใช้นะครับ ก็ใส่กาโร่ไปนะ โอ้โหแสนสาม โอ้โหแสนสาม อุ้ยเจ็ดหมื่นเจ็ด เจ็ดหมื่นเจ็ด โอ้ยแล้วแต่สิบล้านเนี่ยนี่แต่ยังแต่ยังไม่แตะว่ะไม่แตะดีกว่าโอ้โหสิบล้าน เอาเรื่อง เข้าแก๊งสิบล้านด้วยกลยุทธ์ว่ะทุกคน ก็ วันนี้น่าจะประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมไปเล่นผ่านด่าน แล้วก็ไปอัพนู่นสุ่มนู่นสุ่มนี่มา เดี๋ยวเรามาอัปเดตอีกทีนะครับว่า เออเราจะพลังไปแตะที่เท่าไหร่นะครับ ก็คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับไว้เจอคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ